ในที่สุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ปลดล็อกเก็บชัยชนะเหนือไบรตันได้สักทีหนึ่งนะครับหลังจากที่เสียท่าต่อทีมเดอะซีเก้ามาติดต่อกันหลายเกมเลยนะครับโดยเฉพาะกับเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะครับที่ 3 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นไบรตันนะครับที่บุกมาเก็บชัยชนะได้แบบ 100% เต็มเลยนะครับหลายๆคนที่ดูเกมนี้เนี่ยนะครับก็จะสามารถรับรู้ได้นะครับว่าด้วยเหตุผลอะไรบ้างนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงได้เอาชนะไบรตันได้ในคราวนี้นะครับเหตุผลอย่างแรกเลยนะครับก็คือการที่รูเบน อโมริมเนี่ยนะครับสั่งให้ลูกทีมเนี่ยบีบเกมขึ้นไปเล่นงานไบรตันตั้งแต่แดนของตัวเองเลยนะครับเพราะว่าไบรตันเนี่ยนะฮะเขาเป็นทีมที่ เน้นการเซตบอลจากหน้าปากประตูอยู่แล้วนะครับและในเกมนี้เนี่ยพอดันเกมขึ้นไปตั้งโซนบีบสูงเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ ผู้มาเยือนเนี่ยนะครับก่อความผิดพลาดขึ้นมาเองเป็นระยะระยะเลยแล้วแมนยูไนเต็ดพอฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับก่อความผิดพลาดให้แล้วนะครับพวกเขาก็ ไม่เขาเรียกว่าไม่ใช้โอกาสอย่างสิ้นเปลืองนะครับสามารถเปลี่ยนโอกาสที่ไปบีบบอลมาเอามาทำให้เป็นประตูได้ อย่างเฉียบขาดเด็ดขาดเลยนะครับก็ทำให้เกมนี้เนี่ยทะยานนำทีเดียว3ประตูเลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่รูเบน อโมริมมีการเปลี่ยนเอาผู้เล่นสำรองลงไปเนี่ยนะครับก็ทำให้เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับกลายเป็นว่าไบรตันเนี่ยนะครับ ครองบอลบุกเข้าหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบได้น้ำได้เนื้อเลยและนั่นก็นำมาซึ่ง2ประตูที่ยิงไล่มานะครับทั้ง ฟรีคิกของแดนนี่เวลเบกนะครับที่ลูกนั้นเนี่ยพาทริกดอกูก็ไปเสียท่าแล้วครับลงมาทำทะเลอร์ทะล่าแล้วก็เสียฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษแล้วลูกนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าแดนนี่เวลเบกมันยิงดีจริงนะครับเซนเนอร์ลาเมนก็พยายามจะพุ่งไปเซฟแล้วนะครับแต่ก็จนปัญญาจริงๆรวมไปถึงประตู 3-2 ด้วยที่มันมาจากลูกเตะมุมนะครับที่กองหน้าของเขาเนี่ยโขกไปแล้วลูกนั้นน่ะตัวประกบเนี่ยมันคือโยโชเซิร์กซีกับบรูโน่ไฟนันซึ่งก็ต้องบอกตามตรงนะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการป้องกัน ลูกตั้งเตะหรือการเล่นเกมรับอยู่แล้วแล้วถ้าเราดูดีๆในช็อตนั้นเหมือนกับทางโยโชเซิร์กซีก็มี สมาธิไม่ดีไปเองด้วยนะครับไปปล่อยให้เขาได้ขึ้นโขกนะฮะเฉื่อยไปเองกว่าจะรู้ตัวอีกทีคือโดนไบรตันนี่โขกไปแล้วแล้วลูกนั้นมันโขกดีจริงนะครับเข้ามุมเซนเนอร์ลาเมนก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้ว นะครับ เกมนี้พูดตรงๆนะครับว่าในภาพรวมเนี่ยนะก็ถือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีทั้งในจังหวะที่มีบอลและไม่มีบอลนะครับในจังหวะที่มีบอลเนี่ยก็คือใช้โอกาสก็ไม่เปลืองเลยครับมีโอกาสก็ทำได้เลยนะฮะส่วน ในจังหวะที่ไม่มีบอลก็คือพยายามช่วยกันแย่งบอลช่วยกันบีบเกมจนทำให้ไบรตันเนี่ยก่อความผิดพลาดออกมาเป็นระยะ